อะไร
<coughs>
เมื่อกี้มึง
เสียงใครอยู่แถวนี้อ๋อ
โยแมน
อ๋อ
อา ไหน ๆเอามาพี่ขออีกที
ฮัลโหลครับพี่เอ็ม
พี่ขออีกที อะไรนะ อะไรนะ โทษที ๆ
อะไรนะครับพี่เอ็มผมไม่มีอะไรนะครับ
เปิดตัวแฟนคนไหนนะเมื่อกี้เนี้ย
สวัสดีจ้าสวัสดี
ฮะ
พี่เอ็มอย่ามาถึงได้ไหมครับ
จ้าทุกคน
อ้าว
สวัสดีจ้า
<chuckles>
โอ้ผมกำลังถามเลยว่าคู่หูพี่ไปไหนไอเดอะฮักเนี่ย
นี่ The Hulk มาแล้วนี่ พี่โน้ต พี่โน้ตมาแล้ว พี่โน้ตมาแล้ว
ผมว่าแล้วพี่โน้ตครับสวัสดีครับพี่โน้ต
พี่โน้ตหนูไม่เคยรู้จักพี่โน้ตเลยค่ะเราทำความ
สวัสดีครับผม
พี่โน้ตครับเรามาลองจูบกันไหม
รู้จักกันดีไหมคะ
<laughs>
พี่นนท์ครับเมื่อกี้ผมหยอกเขานะ
ไหน
ครับครับ
พี่
ขอจูบต่อหน้าแฟนเลยเหรอ
พี่นนท์ครับนี่พี่นนท์ครับแฟนใหม่ผมเอง
อืมตัวไหนตัวเล็กเนี่ยนะ
อันนี้ชุดอันนี้ชุดคิตตี้ป่ะเนี่ย
ใช่ครับตัวเล็กนี่แหละ
พี่เอ็มพี่
เออ
ตัวเล็ก
โน้ตคะ
ตัวเล็ก ๆ
กระทัดรัด
เขาเปลี่ยน
อืม
ครับพี่
ตัวเพื่อจะไม่ได้คุยกับมันมันก็จะไปขอเขาเป็นแฟนเขาจะหนีมันไม่ต้องให้เขาหนี
พี่นนท์ไอยพี่เอ็มไม่จริงนะ
วันวันนั้น
อืม
พี่นนท์อยากคุยกับผมอ่ะพี่นนท์อ่ะพี่
ขอพี่เอ็มเป็นแฟนอยู่นี่
จริงเหรอ?
เอ็มลองถามพี่นนท์ดูว่าอยากคุยกับผมหรือเปล่า
เขาบอกว่าวันนั้นมันก็บอกว่าพี่เอ็มเป็นแฟน
อานนท์อยากคุยกับเซบาสเตียนไหม เซบาสเตียนเฮ้ย
อ่ะ
เซบาสเตียน
ลิ้นพันกันแล้วกู <chuckles>
พี่
วันนั้นผม
พี่นนท์อยากคุยไหมตอบเขาไป
ไหม
เซบาสเตียนสายสายเหลืองว่ะใช่ป่ะ
อยากครับอยาก
ว่าไงจินนี่
อะไรนะครับพี่โน้ต
เซบาสเตียน
อยากครับ
ฮะ
จิตลี่แย่งซีนอีกแล้ว
ใช่อะไรนะครับผมฟังไม่รู้เรื่องนะ
เออ
ติดพี่เอ็มติดยัง
อ๋อพี่เอ็มผมไม่เคยจีบนะนี่พี่ชายผมนะ
ตอนแล้ว
พี่อย่ามาพูดอย่างนี้นะครับพี่นนท์เขาไม่ชอบนะครับ
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวก่อน
พี่โน้ตพี่ว่า
ตัวตัวตัว
เซบาสเตียนมันเดี่ยวไหมคะ
อะไรนะครับพี่โน้ตอุ้ย
เดียวเหรอ ไอตัวไอไอตัว
พี่โน้ตมีอะไรหรือเปล่าครับ
ตัวสีเขียว
นึก
คืออะไรเนี่ย
นึกว่า นึก นึกว่ามันไม่ให้ร่วง มันร่วงได้เหรอ?
ก็สีเขียวคือแฟนผมเองครับพี่นนท์นะ
ร่วงได้ค่ะพี่หนูร่วงหลายรอบแล้วเพราะว่าอีเซบาสเตียนมันหลอกหนูให้ลงไป
ทำไมจินนี่มาคนเดียวอะน้อง
ใช่แล้วผมชอบหลอกมัน โอ้ยพี่เอ็มเอ้ยพี่นนท์กูไม่น่าพูดเลยแล้วแหละ
เซบาสเตียนชอบชอบหลอกใช่ป่ะ
ใช่ค่ะพี่เซบาสเตียนนิสัย
อะไรนะครับ
พี่พี่นนท์
ไม่ดีพี่นนท์อย่าไปคบกับมัน
อะไรนะ?
พี่นนท์ช่วยคุยอะไรกับเขาหน่อยได้ไหม
มันนิสัย
อ๋อ เฮ้ย พี่โน้ต พี่โน้ตเราไปปีนเขาดีกว่าเปล่าพี่ ไปเล่นเกมปีนเขาไป
พี่จะหนีผมไปแล้วเหรอพี่เอ็ม
เฮ้ยเอ็ม
ไปพี่จะพาไปปีนเขาไปไหมไปแคม
น้องจีบเองอยู่เนี่ย
พี่ไปเถอะค่ะไปเถอะค่ะพี่อย่าไปอยู่
ปิงกันไป
ปีนเขา
ไปไหม
กับมัน
ๆ
เหรอครับถ้าพี่นนท์เล่นผมก็เล่นแต่พี่นนท์ไม่เล่นผมก็ไม่เล่น
อ๋อ อา ไปโน้ต ไป ไปดีกว่าไป <chuckles>
อ้าว
ไปปีนเขาก่อน เด็ก ๆ อยากเล่นก็ตามพี่มานะ พี่จะไปฝึกปีนเขาก่อน
ได้ครับได้ครับพี่นนท์จุ๊บมั่วเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย อะไร เรียกชื่อผิดไม่คุยแล้ว
ครับ
โอ๊ย
ขอขอโทษครับพี่พี่เอ็ม
เดี๋ยวพี่นนท์ก็หึงอีก
เออ อืม
พี่พี่
เอาดี เอาจริงเอาจังจีบ
พี่เอ็มก่อนพี่เอ็มก่อน
จีบจริง ๆใช่ไหมเนี่ย ฮะ
ก่อนไปพี่เอ็มช่วยบอกอะไรผมอย่างหนึ่งได้ไหม
อยาก อยากฟังไหมครับน้องชาย บอกมาเลยครับ
นะ คือผมจะบอกว่าตอนที่ผมยืนอยู่เนี่ยผมกับพี่นนท์เหมาะสมกันบ้างไหม
พูดพูด พูดชัดๆนะ
สุด ๆ เลยน้องรัก อืม สุดยอดที่สุดเลย
สุดๆเลยใช่ไหมครับขอบคุณครับพี่เอ็ม
ไม่มีใครเหมาะกับกิ่งทองผู้หญิงขนาดนี้น้องชาย
แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นเป็นแฟนพี่แต่ถ้าเป็นแฟนพี่นี่ต้องแบกแบกกรอบรูปพี่ด้วยนะ
ใครจะเป็นแฟนพี่โน้ตเหรอครับ
ทำบ้าอะไรใส่กรอบรูปที่หัวตลอดเวลาเลยวะพี่
ผมไม่ใช่นะ
<chuckles>
พี่นนท์คะถ้าอึดอัดมากออกไปเลยค่ะ
เป็นรูปสามมิติ
อืม
<laughs>
พี่พี่พี่โน้ตพี่โน้ตแอบชอบผมป่ะถามจริงๆ
อ้าวอีกแล้วมันวกมาเรื่องนี้แล้วเนี่ย <chuckles>
พี่นนท์พี่นนท์ต่อยต่อยเลย
<laughs>
เดียว
เนี่ย เนรเทศตัวเองเดี๋ยวนี้ไป
อุ้ย
เอ้าพี่นนท์
เอ้า
พี่เอ็มจะลงไปทำไม
เอ็มเอาอีกแล้ว
ลงมาอีกแล้ว
ก็บอกว่ามันร่วงได้ก็จะลงไปอยู่นั่นแหละ
พี่โน้ตทำไมพี่เอ็มเอ๋อจัง
พวกเขาไม่อยากคุยกับมึง
มาแล้ว
มาแล้วใช่ไหมครับพี่เอ็มทำไมพี่เอ็ม
พี่เอ็ม
เออ
ซุ่มซ่ามจังเลยครับ
รำคาญมันใช่ไหมคะอีเซบาสเตียนเลยโดดลงไป
เออ <chuckles> ไป
เอาพี่เอ็มหัวเราะอย่างนี้หมายความว่าอย่างไร
เดี๋ยว พี่ไปหาเกมอะไรเล่นกันก่อนไปพี่ต้องหาเกมก่อนพี่
อ๋อโอเคครับพี่
อุ้ยคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
พี่โน้ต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 ครับ โอ้ พี่โน้ตครับ
ครับผม
โอ้ อ๋อพี่โน้ตครับพี่โน้ตว่าพี่นนท์น่ารักไหม
ชื่ออะไรนะ
นนท์ครับ
ไหนคนคนไหนนนท์
คนนี้ครับคนลาจาหนึ่งน่ะ
ตัวเล็กๆเนี่ยค่ะ
เอา
คือพี่เอ็มก็ไม่ได้ไปสักทีเพราะว่าพี่โน้ตไม่ยอมไป
พี่พี่เอ็มเมื่อไหร่จะไปหาเกมหรอครับ
ไอ้ตัวเขียนตัวเขียนน่ารักอะตัวแม่งตัวแม่งเล็กน่ารักเดียว
<chuckles>
อ๋อน่ารักใช่ไหมครับขอบคุณที่ชมแฟนผมนะ
ครับ
ถามจริงๆคุยกันยังไงไปตกลงกันยังไงว่าเป็นฟงเป็นแฟนกันนะฮะไหนพี่สัมภาษณ์ดิ
อ๋ออ๋อพอดีพี่นนท์มาจีบผมก่อน
อ้าวจริงนี่เฮ้ยคิดสั้นเฉย
ผมยืนเฉยๆพี่นนท์ก็มาจีบผม
อ๋อนนท์นนท์หลวมตัวหรือเปล่านนท์นนท์นนท์คิดใหม่ได้นะ
ใช่ครับผมพี่นนท์เขาบอกพี่นนท์ชอบทรงผมผม
ครับครับ
เออ
มาก
นี่เอ็มหึงอันเนี่ยเอ็มโดดโดดฆ่าตัวตายโชว์ดิ
เออนี่พี่ก็รู้จักเซบาสเตียนมานานมากเลยเว้ยนนท์พี่รู้จักมาประมาณวันหนึ่งอะ
เอ็มหึงโดดฆ่าตัวตายโชว์ดิ
เสียงตีกันไปหมดเลยครับไม่ได้ยินอะไรเลย
วันหนึ่งอะวันหนึ่ง แล้วคิตตี้นี่ชื่ออะไรครับน้องคิตตี้เนี่ยฮะเห็นเห็นเมื่อกี้มาฟ้องพี่ด้วยนะเว้ยว่าเซบาสเตียน ชอบคุยไปมั่ว
พี่
ชื่อกิฟค่ะพี่
คิตตี้คิตตี้นิสัยไม่ดีเขาชอบ เขานิสัยไม่ดี
พี่หนูบอกเลยนะคะว่าหนูไม่เคยจีบใครมั่วแบบอีเซบาสเตียนเลย
เอออ๋อ
ถามพี่นนท์ดูว่าพี่นนท์ใครจีบพี่นนท์พี่นนท์มาจีบผมก่อนใช่ไหม
ตอบที่นนท์ตอบไปชื่นใจดิ
หนูอยู่ในเหตุการณ์ไม่จริงทั้งนั้นพี่หนูเขาไม่อยากตอบมันด้วยซ้ำ
ไม่ครับ
เอ้า
น่ะเห็นไหม
ไม่อยู่ไม่มึงอยู่กับเขาทำไมมึงไม่หนีเขาไปแล้วไอ้นนท์
พี่นนท์
อืม ไอ้นี่
พี่นนท์งั้นก็เลิกกันไปดีกว่า
เฮ้ย
อ้าวอีกแล้วเอาอย่าตัดตัดจบเลย ตัดจบเลยไปละ
<laughs>
เอา
นี่เราเรา
พี่นนท์บอกความจริงเขาไป
เราเลิกเลิกคนง่ายนะใช่ป่ะ
บอก บอกบอกความจริงให้พี่นนท์ฟังไปว่าพี่นนท์มาจีบผมก่อน
พี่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 แฝงร่างดิในคิตตี้ดีกว่า
พี่เล่าเลยพี่
โอ้
อุ้ยพี่มาเลยค่ะ
พี่พี่นนท์อุ้ยพี่นนท์พี่เอาด้วยคนเหรอ
ว้ายเห็นไหมล่ะมีแต่คนพูดถูก
แฝงไว้ก่อนแฝงในร่างก่อน
ถ้าพี่นนท์จะเป็นอย่างนี้ผมขอเลิกกับพี่นนท์ดีกว่า
ไม่
<laughs>
เซบาสเตียนเราจะมาแย่งพี่นนท์แต่ว่าพี่นนท์มาหาเราเอง
พี่ พี่นนท์อุ้ย คน ตี
<laughs> ไปละ
บ๊ายบายพี่
อืม มันเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถึง
เป็นไงพี่พี่พี่ไม่พี่ไม่ไปไหนพี่พี่เอ็มก็ไม่ไป
นี่ยังอยู่อีกเหรอเนี่ยนี่มันยังอยู่อีกเหรอ
ทำไมพี่นนท์ไม่ง้อผมบ้างเลย
เออ
งอไม่เป็น
พี่เอ็มครับถ้า
ครับว่าไง
ถ้าผมงอนแล้วถ้าผมงอนแล้วเขาไม่งอนนี่แปลว่าเขาหมดใจหรือเปล่าครับ
คุยเขาหมดนานแล้วล่ะพี่ว่าเขาหมดไปนานแล้วอ่ะบัดเออดูดิดูนนท์
หมดนานแล้วเหรอครับ พี่เอ็มเป็น
นิ่งเฉยเขียวตัวเล็กกระปิ๊กเลยเนี่ยนิ่งเงียบเลยตอนนี้
ความไอ อ๋อเขาขี้เขินแต่เวลาเขาอยู่กับผมสองคนเขาน่ารักมาก
จริงไหมนนท์จริงไหม
ไม่แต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 ่ถ้าแต่ถ้าเซบาสเตียนอยากให้คนเขารักอะเซบาสเตียนต้องไปเล่นเปียโนให้พี่ฟังเนี่ยมานี่
นี่กระโดดไปฟังเลย
เอ้ย
อะไรนะครับ
เซบาสเตียนต้องเล่นเปียโนให้นนท์ฟังเดี๋ยวนนท์จะหลงรักเอง
อ๋อ พี่นนท์ อ๋อได้ได้ครับได้ครับ พี่เอ็มออกไป
พี่นนท์รีบหนีไปเลยค่ะ เวลานี้แหละ
ขอโทษขอโทษ
แล้วพี่ก็ยังตามมันมา พี่ชอบมันจริงเหรอคะพี่นนท์
พี่
เอา
นี่นี่เดี๋ยวให้เซบาสเตียนมาเล่นเปียโนให้ฟัง
พี่นนท์อยากฟังเพลงอะไรผมเล่นได้หมดเลย
เอ้ยพี่โน้ตเดี๋ยวดูตัวนนท์เดี๋ยวมันตัวกระปุกปิกมากเลยต้องเติมไหมเนี่ยนนท์
พี่นนท์
เติมไหม
ใช่ครับใช่ครับเติมครับ
ยังไม่มีตังค์
ต้องตอบ
พี่นนท์เมื่อไหร่จะตอบผมสักที
เติม
นนท์ไหนวะเนี่ย
เนี่ย
นี่นนท์ตัวเล็กๆกับน้องตัวเล็กๆอะ
เอา พี่นนท์ครับ พี่อยากฟังเพลงอะไรหรือเปล่า
โอ้จินนี่นี่แบบโอ้โห
โอ้
ถ้าตั้งใจฟังสุด
จะคุยกับพี่นนท์รู้เรื่องไหมวันนี้
วันนี้วันนี้วันนี้จินนี่ก็มาคนเดียวไง
ฟังเลยค่ะ
พี่เอ็มพี่เอ็มช่วยถามพี่นนท์หน่อยได้ไหมว่าพี่นนท์อยากฟังเพลงอะไร
อ่ะนนท์อยากฟังเพลงอะไรนนท์
ได้หมดเลยได้หมดเลยครับ
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับ
ได้หมด
เอา
ๆลิป
เลย
เพลงค่า
สลิปน็อตไหม
ทำไมต้องฝากคนอื่นถาม
น้ำนมพี่อยากฟังเพลงค่า
เพลง hardcore ไหม
ด้วยอ่ะ
น้ำนม
พี่เอ็มถามไม่ตอบ
ชื่อเพลงอะไรเนี่ย
พอไหมครับพี่นนท์
ชื่อเพลงอะไร
ผมขอมอบบทเพลงนี้บอกไว้บอกรักพี่ทุกคืนเลย
ได้ถึงว่าไม่เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม พี่นนท์ พี่นนท์ช่วยตอบอะไรหน่อยได้ไหมครับ
อะไรอะไรครับ
นนท์อึ้งนนท์อึ้ง
ว่าเมื่อกี้มันเพราะหรือเปล่า
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
นนท์บอกผมอึ้งดีกว่า
ใช่ได้อีกแล้ว พี่นนท์พี่นนท์ว่าพี่นนท์เขาดูรักผมมากไหม
เหมือนเหมือนเพลงยังไม่พอยังไม่พอนะใช่ป่ะขอขออีกว่า
อ๋อ เหมือนเพลงนี้ไม่พอเหรอครับ
ใช่ใช่ขออีกทีครับ
อ๋อขออีกทีใช่ไหมครับ มันพอที่จะชนะใจพี่นนท์ได้หรือยัง
อะไรนะครับ
มันพอที่จะชนะใจพี่นนท์ได้หรือยัง
ได้ครับได้
ได้แล้วเหรอครับหรือว่ายัง
เอาได้ก็ได้แล้วเหรอ
ได้ใช่ไหมพี่นนท์พี่นนท์ช่วยตอบผมหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ตอบได้ได้ใช่ไหมอ๋อขอบคุณครับ พี่พี่นนท์สามารถเลือกตอบได้ไหม พี่เอ็มหายไปไหนหรอ
พี่เอ็ม เอาไปไหนแล้ววะ
อุ้ย พี่นนท์สองเต็มสิบคืออะไร
<laughs> นับจากหนึ่งคือดีใช่ปะล่ะ
พี่พี่พี่โนตครับพี่โนต
เปล่าครับเปล่าวันที่สองเดือนสิบครับ
พี่นนท์มาหาหนูเหรอคะ
ใช่ครับ
พี่นนท์พูดดีๆ
สเตฟานเล่นเล่นเปียโนเสียงเพราะมากอ่ะบอกเลย
อยู่อย่างนั้น ผมชื่อเซบาสเตียนพี่โนต
อ้าวเมื่อกี้พี่พูดชื่ออะไรวะ
เซบาสเอยสเตฟาน
สเตฟาน
<laughs> ลืมชื่อลืมชื่อ
พี่นนท์คะอีเซบาสเตียนไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
พี่นนท์ดูสนใจไอ้แมวคิตตี้นะครับแล้ว
ครับครับครับ
เดี๋ยวให้พี่เดี๋ยวให้พี่เอ็มจัดการ
พี่นนท์ก็ไปคุยกับมันสองคนเลย
เอ็มจัดการ
พี่เอ็ม
ครับ
พี่เอ็ม
ครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมเล่นเปียโนพี่นนท์บอกพร้อมมากแต่พี่นนท์ให้คะแนนสองเต็มสิบ
ให้เท่าไหร่
ไม่ไม่ใช่มันวันที่สองวันที่สองเดือนสิบ
อ๋อ
ไม่จริง
สองทับสิบวันที่สองเดือนสิบ
พี่พี่เอ็มพี่เอ็มครับเวลาผมงอนเขาเขาไม่เคยง้อผมเลยตลอดระยะเวลาที่คบกันมาแปดปี
มันยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
ใช่ครับพี่เอ็มผมพี่เอ็มว่าผมควรรู้สึกยังไง
เรารักเขาไหม
รักมากเลยครับ
อืม
เดี๋ยวพี่เอ็ม
แต่เขาไม่เคยบอกรักผมเลยแม้แต่คำเดียว
เดี๋ยวพี่เอ็มงอนเดี๋ยวก็โดดฆ่าตัวตายอีก
ไปจัดหนึ่งที
<laughs>
ผมต้องวันพุธนี้
ไม่ค่อยขยันตายนะไอเนี่ย
พี่นนท์ครับพี่นนท์ครับ
อะไรครับ
พี่นนท์ชอบคนเล่นเปียโนเก่งหรือเปล่า
ชอบครับ
แต่ผมเล่นเก่งไหมพี่นนท์ว่าผมเล่นเก่งไหม
เต็มสิบครับ
อะไรนะครับ
แล้วผมโดดลงไปทำไมวะเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันนะโดดเพื่อเอ้ยพี่โน้ตมาเล่นนี่ก่อนไหมพี่โน้ตมา
เต็มสิบ
พี่เอ็มหึงผมเหรอ
นี่ พี่โน้ตมานี่เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่
เป็นไรอ่ะ
นี่มาเลย
จริงนะ
ไอ้สัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ย
สองตัว
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
เหี้ยเด้อมาว่ะ
ต่อเดียวอะต่อเดียวกูไม่หยุดเลยอะเอาดีกว่าโธ่
เหี้ยเด้อ อะโดน้ำอมฤตอะไรวะเนี่ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยล่วงไอ้เหี้ยล่วง
ไอ้ตรงนี้มันเล่นกันไงวะ
ได้มาแล้ว ทำไมก็ลงสีเขียวให้ด้วย
เอ้ยพี่ตรงเนี้ย เด็กๆเด็กๆแม่งวาดรูปน่ารักเอ้ยแม่งวาดรูปกันสวยมากเลยเด็กๆอ่ะเวลาเด็กมัน save เล่นกันตรงเนี้ย
น่าขอเช็ครูปกันก่อนอืม
ตังเลยด้วย อืม
ใครหน้าตาดีเท่าไหนให้เท่านั้นเลยครับพี่
โอ้ยคนหน้าตาอย่างพี่นี่ต้องสักห้าร้อยอะพี่มา
อ้าว
โอ้ยให้เต็มอะ
พี่หล่อ
เต็มโถเลยล่ะ
อืม
เลิกเลยล่ะ อะไรอย่างนี้ <laughs> พี่โน้ตอยากให้ผมไหม
อะไรอะ
การที่แต่งตัวแบบเนี้ย แสดงว่าต้องเป็นคนรวย
โอ้โหใส่กรอบรูปนี่นะ
ได้ พี่ก็
อืมอุ้ย
ดูเป็นสีฟ้าก็เหมือนคนรวยเลยอะ
ตะมุตะมีเอ้ย
อะไรของมันวะ
พี่จะมาเขากัดนะพี่หลามกัดนะนะระวังนะ
ถอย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 หลังเดินด้วยเหรอ
เพิ่งเห็นผมว่าเป็นผมนึกเป็นพ็อปแมปไว้เมื่อกี้เนี้ยอ๋อตกใจไม่เป็นคนนี่หว่าไอ้หนู
โดเนทเท่าหน้าตาครับผม หน้าตาดีเท่าไหนใส่เท่านั้นเลยครับ
พี่สุดสวยหน้าตาดีใช่ไหมผมรู้สักห้าร้อยมาพี่
ห้าร้อย
ขออีกรอบครับสุดสวยพูดอีกรอบหนึ่ง
ครับ
เอ้ยฮะ
เลยล่ะ อย่างนี้แหละสวยสุด
มันหยอดไป
ดูดวง เอ้ยพี่โน้ตตัวเล็กมันดูดวงพี่โน้ตมาดูอ่ะพี่โน้ตไหนวะเนี่ยดูดวงดูดูไง
ๆผมก็ดูได้นะร้านผมก็ดูได้
ไม่ใส่ใส่หน้ามาไม่ไม่ดู ใส่หน้าใส่หน้า
แล้วบอกดูดวง
เดี๋ยวเท่าหน้าตา
แสดงโดเนทผมไหมพี่อยากโดเนทผมไหม
พี่เพิ่งมาเล่นเกมเนี้ยพี่เลยไม่รู้ว่าต้องเติมเท่าไหร่ไง
ทำไมสองคนเราทำไมตัวเตี้ยเท่ากันเลยวะ
สามารถเติมได้เลยเยอะแยะเยอะแยะมากมาย
ขอบคุณคือ
ครับ
อุ้ย
ให้แล้ว
อ๋อ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
ดีเพื่อน
เอ้ย
ใครจุ๊บวะ
คนอันเนี้ย
ไอเลิฟบอกไอเลิฟบอกจะโดนแม
ไอเลิฟรู้
ดูดวงให้หน่อย
ใส่หน้าใส่หน้า
ร้านผมก็ดู
ดูไม่เป็น
ได้นะพี่ร้านผมก็ดูได้นะ
ดูไม่ได้มาตั้งร้านทำไม
ก็ได้ครับไม่ต้อง
ตัวเล็ก
พี่เอ็มมาอยู่นี่นี่เองสองคนนั้นมันกำลังจะเลิกกันแล้วพี่
เออให้มันเลิกกันเลย
ใครเลิกกันอ่ะ
ให้มันเลิกกันเลย
ปล่อยมันไปปล่อยมันเคลียร์กันสองคน
โนโนมึงอย่า
เชื่อพี่เชื่อพี่หนู
ถ้าไม่ถ้าไม่เลิกพี่เอ็มกระโดดฆ่าตัวตายนะ เอาดิ
แต่ไม่เข้าใจว่าผมจะโดดไปเพื่ออะไร
ฉลามขอดูดวง
โนเขาจ้องจะเล่นแกแล้วอ่ะ
เอ้ยพี่โน้ตไปปีนไปปีนไปปีนเขาปะ
ไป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 